สรุปกิจกรรมใบไม้ผลิในวสันตฤดูเปิดตัวโปเกมอนตัวใหม่ด้วยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะพอดีกิจกรรมมาแล้วนะฮะพรุ่งนี้กิจกรรมใหม่ใบไม้ผลิในวสันตฤดูนะฮะกิจกรรมมันจะยิบย่อยอะไรนักหนานะฮะเย็นๆก็ต้องมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะแยะไปหมดนะครับ <laughs> บ่นอะไรแอด <laughs> กิจกรรมใบไม้ผลิแห่งวสันตฤดูนะฮะก็จะเริ่มขึ้นในวันพุธที่ เก้า เมษายนจบลงในวันที่ สิบสี่ เมษายนนะฮะนี่ย้ำชัดว่าเริ่มวันไหนจบวันไหนไม่ต้องถามนะ จบตอนวันที่ สิบสี่ สองทุ่มนะฮะสิทธิพิเศษของกิจกรรม ระยะเวลาในการใช้งานไข่แห่งความสุขเนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่า ก็คือเดิมเนี่ยนะครับ Lucky Egg หรือว่าไข่แห่งความสุขเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ได้ครึ่งชั่วโมงก็จะเพิ่มเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เปิดไว้สำหรับคนที่อยากได้ เอ็กซ์ พี เพิ่ม นะฮะ แล้วก็จะได้ลูกอมจากการฟักไข่เพิ่มเป็นสองเท่านะครับ แล้วก็จะมีโอกาสนะพบโปเกมอน สีแตกต่างอย่างเทมโปโอแล้วก็ยายาโคมะนะสูงขึ้น ก็คือเพิ่ม rate นั่นแหละ อ่า ไอตัวเทมโปโอก็ อะไรอ่ะปลาที่เป็นเหาฉลามนะฮะยายาโคมะก็ นกไฟนะครับ แล้วก็ระยะทางฟักไข่นะฮะลดลงครึ่งหนึ่ง นะฮะอ่ะในช่วงกิจกรรมนะ แล้วก็โปเกมอนเปิดตัวใหม่ นะฮะโปเกมอนดอกไม้แสนสวยนะฮะฮิเมงกะนะครับกับวาตะชิรากะนะครับชื่อภาษาอังกฤษแม่งอ่านยากชิบหาย นะฮะ Gossifleur นะกับเอนเดกอสนะเอนดิกอสป่ะเออเอลเดกอสนะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละนะใช้ candy ห้าสิบเมตรในการพัฒนาร่างนะจ๊ะนี่จากน้องตัวนี้มาเป็นตัวนี้ไม่รู้เก่งเปล่านะ ภาคหลักเหมือนจะเก่งๆอยู่ และโปเกมอนที่จะเกิดขึ้นในธรรมชาตินะครับก็จะมีเทมเปโอนี่ตัวนี้ ก็เพิ่ม rate shiny นะพัฒนาร่างเป็น ปลาหมึกสีแดง <laughs> จากไอหน้าตาแบบนี้เป็นปลาหมึกคูงงมาก <laughs> ยายาโคมะครับ เพชชิ่ง นะฮะตัวนี้ก็ ร่างสองลงลีกห้าร้อยได้อยู่นะ แล้วก็ร่างสามเนี่ยนะครับเขาเก่ง พี พี ลีก หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ได้หมดนะครับ แล้วก็เนี่ยโกซิเฟอร์นะฮะอีเมงกะนี่ก็ต้องหาตัวใหม่ แล้วนอกจากนั้นเขาจะแบ่งเวลาด้วยนะครับวันที่เก้าถึงวันที่สิบนะครับ ก็คือตั้งแต่สิบโมงจนถึงเนี่ยเที่ยงคืน มาริวจะมานะฮะร่างสองนิเทพมาริวจริงๆมันมีสามร่างนะ แต่ผมขอเรียกว่าร่างสองแล้วกันที่เอาไป พี วี พี นะฮะเพราะว่าร่าง baby เนี่ยผมผมไม่ถือว่านับเป็นร่างหนึ่งนะผมจะเรียกเป็นร่าง baby แทน นะครับ อาชิโบฮาชิโบครับโลแทดนะฮะ ร่างแรกลงลีกห้าร้อยร่างสองลงลีก หนึ่งพันห้าร้อย ครับ โคอารูฮีนะฮะ ดักเลตครับร่างแรกนี่เทพลีกห้าร้อยเลยนะครับ แล้วก็มีชิซึคุโมนะฮะดิวไวเปอร์ตัวนี้ร่างสองลงลีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ลาพาสครับลงลีก หนึ่งพันห้าร้อย ได้แล้วก็ไปตีบอสก็ได้นะฮะใครชอบก็จัดหาตัวนี้อาจจะออกน้อยหน่อย วันที่สิบเอ็ดครับถึงสิบสองเที่ยงคืนเหมือนกัน โรคอนมาฮะ โพนิตะครับดอนเมลหรือว่านูเมลครับ ชิซิโกะหรือว่าลิลิโอนะฮะร่างแรกลงลีกห้าร้อยร่างสองตัวเมียนะต้องเป็นตัวเมียลงลีก หนึ่งพันห้าร้อย นะ กาดี้ร่างฮิซุยทำไมต้องตัวเมียเพราะว่าตัวเมียมีท่าที่ดีกว่าตัวผู้นะประมาณนั้น แล้วก็วันที่สิบสามถึงวันที่สิบสี่ครับ นาโชโนะคุสะนะฮะออดดิออดดิจะมานะไอ้นี่หัวหอมปะ ฮานิโกะครับฮอปปิ๊บนะฮะร่างสามนี้ จัดว่าเทพลีก หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ โรเซเลียครับ ร่างสองลงลีก หนึ่งพันห้าร้อย ได้นะฮะอันนี้ผมก็เรียกร่างสองกันนะ เพราะว่ามันมีร่าง baby เชอรินโบนะฮะก็หาจับ หา shiny นัชชี่ร่างอาโรล่าหาจับหา shiny แล้วนอกจากนั้นก็มีฟักไข่นะฮะ บูบี้หรือว่าแม็กบี้ก็จะมาใครยังไม่มีก็ฟักไข่สองโลแล้วกัน ซื้อโบมีหรือว่าบัตดิวนะฮะก็ร่างมันเป็นร่าง baby นะฮะสามารถพัฒนาร่างไปถึงโรสเลตได้นะครับ ก็ถ้าใครจะพัฒนาร่างและเพิ่มท่าที่สองนะ ร่าง baby เนี่ยเพิ่มท่าได้ถูกกว่าจะเพิ่มท่าแค่หมื่นเดียวแต่ถ้าไปเป็นร่างที่สองแล้วนะครับ ไอ้ร่างอีกร่างหนึ่งอ่ะมันจะเพิ่มท่าแพงกว่านะครับ ทาเมนทาก็เหมือนกันเป็นอ่า เป็น baby ของเมดิไทนะครับ ร่างสองก็เทพอยู่นะครับ ก็ใครเอาไป พี วี พี ก็เพิ่มท่าตั้งแต่ตอน baby นะจะถูกกว่านะครับ ใช้ดัตถูกกว่า ไข่ห้ากิโลครับก็จะมีเนี่ยเทมเปโอยายาโคมะแล้วก็ฮิเมงกะนะครับก็เลือกกันได้ตามสะดวกนะฮะอยากฟักไข่ตัวไหน นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับตัวที่ผมอยากให้เก็บก็เอาไว้ส่วนใครอยากได้ พี วี พี นะก็มีโรสเลียกับฮาเนโกะนะครับ แล้วก็ลาปาร์ ดิวไวเปอร์เนี่ยพวกนี้เก็บได้หมดเลยนะฮะแล้วก็รวมถึงยายาโคมะด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คงมี อ่าคลิปนะตัวไอตัวใหม่นี้ต้องเก็บเยอะๆหน่อยนะโยนสับปะรดตอนจับด้วย พรุ่งนี้จะมีคลิปเรื่องของ quest เคิร์ดอะไรต่างๆนะครับถ้ามีนะก็จะมีคลิปมาก็ช่วยกันดูกดดูหน่อยละกันนะดูวนวนไปก็ได้นะเอออยากให้ดูกันเยอะๆนะฮะ ช่องจะได้มีรายได้เยอะๆบ้างนะครับ รายได้น้อยมาก <laughs> นะครับแต่ใครถ้าอยากสนับสนุนช่องนะ ยี่สิบบาทต่อเดือนฮะเป็นค่ากาแฟนะฮะ แล้วก็ห้าสิบบาทต่อเดือนเป็นค่าอาหารกลางคืนนะฮะเอาไว้ทำคลิปแบบนี้แหละ นะฮะส่วนใครกดไลค์ขอให้ได้ใช้นี่
รอยไม่มีใช้นี่ไม่เห็น หาโชคดีอาจจะตัวสีแตกต่างก็ได้